เห็นกระต่ายไหมคะ กระต่ายดำ ไม่เคยเห็นกระต่ายดำ กระต่ายดำ กระต่ายดำ Good morning กระต่ายดำ โอ้ตะกี้มันวิ่งตัดหน้านะคะ มันวิ่งตัดหน้ารถ เห็นไหมโอ้ไม่เคยเห็นกระต่ายดำ กระต่ายดำ กระต่ายดำ วันนี้เราต้องตามกระต่ายดำ ขออย่าให้รถตามข้างหลังเข้ามานะ กระต่ายดำ อยู่เห็นไหม อยู่เห็นไหม เห็นไหม กระต่ายดำมันไม่ไปไหนเลยอะ โอ้โห โอ้โห มันจะไปไหนไหม หรือไอจะลงไปจับ <laughs> กระต่ายดำ กระต่ายดำ ไปละ ไปละ เราต้องตามมันไป เราต้องตามมันไป มันคือหมากระต่ายดำนี่เอง แต่แล้วมันก็ไม่ไปไหนนะ แต่แล้วมันก็ไม่ไปไหนนะ มันก็ชะลอนะ เราก็กลัวเราจะเหยียบมันนะ เออ กระต่ายดำน่ารักมาก กระต่ายดำ กระต่ายดำ ไปไหม ไปไหม ตามมันไป ตามมันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังแซงหน้าเราไปแล้ว อย่างดุเดือดเลย มันวิ่งหน้าพะวงหลัง แล้วมันก็ส่ายหน้าส่ายหลัง แล้วมันก็เข้าป่าไปแล้ว นี่มันมุดในป่านี่เอง โอเค บาย